สวัสดีพี่ผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้เราจัดส่งอีกแล้วนะครับผม วันนี้จัดส่งไปอีก สี่ท่านนะครับ ทั้งหมดสิบตัวนะครับ ไม่พอขายอีกแล้วครับผมนะ เดี๋ยวเราพาประชมก่อนว่าเราจะส่งตัวไหนบ้าง ชุดนี้นะครับ เป็นนิวซีแลนด์ แล้วก็ชุดนี้ สองตัวนี้ แล้วก็ชุดนี้นะครับ แล้วก็ชุดนี้ รวมแล้วสิบตัวนะครับผม รวมแล้วสิบตัว จะส่งสิบตัวเป็นเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ตัวประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับ ผมตีกลมๆเป็นหมื่นบาทดีกว่าเนาะ นะครับผม แล้วส่วนนี้คือ ตะกร้าที่เราจะจะส่งเด็กในวันนี้นะครับผม ที่เห็นนี้เป็นตะกร้าใหม่ทั้งหมดนะครับผม ผมสั่งมาใหม่ทั้งหมด ที่ว่าคุณภาพที่ฟาร์มเราไม่เอา เราไม่ เราไม่ช่วยแน่นอน สำหรับการจัดส่งนะครับ แล้วก็ที่เห็นเอกสารซองนั้นคือซองเอกสารนะครับ มีใบแพ็กติกีใส่ครบนะครับ นะครับ นี่นะครับ มีทุกชั้นนะครับเนี่ย เดี๋ยวจะจัดส่งแล้วจะถ่ายรูปให้ดูอีกครั้ง สำหรับใครสนใจนะครับ ทักผมมาได้นะครับ เนาะ ไอ้ส่วนตัวนี้เราจะมาดูวิธีการแพ็ค ของจัดส่งกระต่ายของฟาร์ม มันแก้วบันนี่ฟาร์มเรานะครับ เนาะ ทางฟาร์มเราก็มี หลักๆเราขายเลยนิวซีแลนด์กับฮอลแลนด์ล็อบนะครับผม สายพันธุ์อื่นก็มีนะครับ ยังไงก็ ทักเข้ามาถามมาชมกันก่อนได้ เดี๋ยวจะ พาไปรีวิวกล่องเราดีกว่านะครับผม นะครับ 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 เมื่อเปิดฝากล่องออกมาแล้วนะครับ ตัวนี้ คือข้างในกล่องเรา กล่องเราใส่อะไรบ้างนะครับผม กล่องเราใส่อะไรบ้างนะครับผม ชั้นแรกของเราเลยจะเป็น กระดาษกระดาษลังนะครับ เราใช้รองพื้นก่อนนะครับ เพื่ออะไร เพื่อว่ากระต่ายฉี่แล้ว มันจะไม่ทะลุลงไปใส่ตัวด้านล่างนะครับผม โดยเราในส่วนนี้เราก็ต้อง รับผิดชอบต่อสังคมหน่อยนะครับ เพราะว่าบางเจ้านี่ที่ถ้าไม่ใส่อะไรกันไว้ด้านล่างเนี่ย กระต่ายฉี่ลงปุ๊บมันจะโดนตัวด้านล่าง นะครับผม ในส่วนนี้เราก็จะป้องกันเอาไว้นะครับ เผื่อกล่องด้านล่างเขาใส่เอกสารอะไรมา เออ เปียกขาดได้นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้เราก็รับผิดชอบต่อสังคมไปนะครับผม ต่อมาชั้นต่อมาเลย ชั้นต่อมาคือฟางนะครับ ตัวนี้เป็นฟางข้าว ฟางข้าวทำไมเราต้องลอง เราจะลองลองขึ้นมาจากกล่องลังนะครับ เนื่องจากว่าฟางข้าวเนี่ยเราใช้ในการลอง เนื่องจากว่ากระต่ายเราเดินทางในรถขนสัตว์อยู่ในห้องแอร์ นะครับ ใช้ฟางข้าวเนี่ยลองหนึ่งเพื่อให้ความอบอุ่น สอง ฟางข้าว เราใช้รองอยู่ที่กระต่ายฉี่ลงไปแล้ว จะไม่ทำให้กระต่าย เปียกนะครับ จะไม่ทำให้หมักหมม เนื่องจากว่า เรา อ่าใส่ฟางหนาในระดับหนึ่ง พอกระต่ายฉี่ไปปุ๊บ มันก็จะไปกองอยู่ชั้นสุดท้าย คือชั้นชั้นหลังนะครับ ส่วนฟางข้างบนนี้ก็จะยังแห้งอยู่กระต่ายก็จะสะอาดนะครับ แล้วก็จะแห้งไม่เป็นหวัดไม่ป่วยจนถึงมือ ผู้รับเลยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งส่วนคืออาหารเสบียงเรานะครับ นี่เป็นหญ้าแห้ง หญ้าแห้งที่เป็นบอมบาซ่านะครับ ตัวนี้คือเป็นหญ้าแห้งที่ชนิดเดียวกันที่ให้กับวัวนะครับ กับวัวกับม้ากับควายกับโค เป็นสัตว์ใหญ่นะครับผม เป็นชนิดเดียวกัน ซึ่งตัวนี้จะให้โปรตีนสูงมาก นี่ก็เป็นหญ้าแห้งแม้จะตากแห้งแล้ว โปรตีนก็ยังสูงอยู่นะครับ แล้วก็หาได้ง่ายในบ้านเรานะครับผม นี่ก็ตากให้แห้งแล้วก็มาใส่ให้เรียบร้อย อ่ะลืมบอกไปอย่างฟางที่เห็นนี้เป็นฟางออร์แกนิกนะครับ ฟางนี้เป็นฟางจาก ที่นาของผมเองนะครับ ดังนั้นเราจะบอกว่าเราไม่ใช้สารเคมีใดๆ ไม่มีสารเคมีปนเปื้อนใดๆ แล้วเราก็ล้าง เอ้ย เราก็อ่าผมเอามาเนี่ย เราก็มาตากนะครับ ไม่ใช่ล้าง พูดผิด <laughs> นะครับ เราเอามาตากจนแห้ง แห้งอย่างดีแล้วเราถึงเอามาเก็บไว้นะครับ ในส่วนนี้จะเห็นว่าถ้าถ้าคนซื้อไปลูกค้าซื้อไปพอเห็นฟางเราจะรู้เลยว่านี่ฟางใหม่นะครับ ไม่ใช่ฟางเก่านะครับผมจะคนที่ดูเป็นจะสังเกตเห็นได้เลย ในส่วนนี้เรา ถือคุณภาพเป็นหลักเลยนี่แล้วก็กล่องตะกร้าที่ใส่ก็สั่งมาใหม่ทั้งหมดนะครับ ไม่มีของเก่า ไม่มีของมือสองแน่นอนครับผม คุณภาพทุกอย่างเราต้องเป๊ะนะครับผมเนาะ แล้วเราก็จะปิดปิดกล่องนะครับผม ปิดกล่องเรียบร้อยแล้วก็ลูกค้าก็รอรับได้เลยนะครับ เดี๋ยว แต่ในส่วนเนี้ย ผมก็จะใช้เป็นลวดมัดนะ แต่ตรงนี้ลูกค้าก็ต้องหาอะไรตัดออกดีกว่าให้ได้นะครับผม กล่องนี้ก็กระต่ายสามารถ อยู่ได้อย่างปลอดภัยไม่หลุดออกจากกรงแน่นอนนะครับผม สามารถวิ่งและกลับตัวได้ในกล่องนี้อย่างสะดวกสบายนะครับ กระต่ายทุกตัวที่ฟาร์มเราส่ง เราส่ง ด้วยความ ที่ว่าคุณภาพ และสวัสดิภาพของสัตว์อย่างเต็มที่นะครับ เนาะเดี๋ยวขึ้นรถจะถ่ายให้ชมอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้ส่งไปสิบตัวสี่กล่องครับ ประมาณ ตีเป็นเงินจริงๆอ่ะหมื่นห้านะครับ ผมตีกลมอ่ะหมื่นหนึ่งอ่ะไม่อะไรมากนะครับ ไม่ อะไรมาก หมดไม่พอขายอีกแล้วนะครับ ไม่พอขาย ใครสนใจก็ทักผมมาได้ตลอดนะครับผมโทรมาคุยกันได้เลยนะครับ ที่เบอร์ผมเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ไว้ให้นะครับ ส่วนเนี้ยที่เห็นชุดเนี้ย จ่ายเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ ชุดเนี้ยจ่ายเงินเรียบร้อยแล้ว ผมรอส่งกลางกลางเดือนนะครับ กลางเดือนหน้ามีคนจ่ายเงินเรียบร้อยจอง เรียบร้อยแล้วก็ขอบคุณที่ ไว้ใจฟาร์มเรานะครับผมเป็นลูกค้าหน้าใหม่เนาะเขาว่าปากต่อปากพูดมาคุณภาพนะครับ และความไว้ใจเราขอบคุณมากครับผม พวก ตัวที่มีรังคลอดนี้คือหมดแล้วนะครับ จ่ายเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ เนาะพูดตรงว่าไม่พอขายครับผม ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะได้จริงๆ โทรมาได้เลยนะครับ เรามีพร้อมจำหน่ายให้ตลอดนะครับสำหรับลูกค้าที่อยากได้จริงๆ ยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยครับ ใครอยากได้ทักมาโทรมาเลยก็ยิ่งดีนะครับ โอเคครับ ขอบคุณ ทุกคนมากครับที่รับชมมาถึงตรงนี้นะครับผมณจุดจุดนี้ ผมก็ขอบคุณมากครับ แล้ว ยังไงก็ทักมานะครับผม แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ วันนี้จัดส่งสี่กล่องสิบกว่าตัวครับสิบตัวนะครับ หมื่นห้านะครับหมื่นกว่าบาทนะครับ ตีกลมๆคือหมื่นบาท โอเคครับ ยังไงใครสนใจทักมานะครับ สวัสดีครับ กระต่ายสวยคุณภาพต้องมันแก้วบันนี่ฟาร์มครับ สวัสดี